สวัสดีค่ะ เฟย์นะคะ จากร้าน Outdoor Life Shop อยุธยานะคะ วันนี้นะคะเฟย์ก็จะพามาชมนะคะ เป็นสินค้าของ Coleman นะคะ ก็เป็นอีกสินค้าหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Japan Compact นะคะ Folding Chair นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเก้าอี้นะคะของ Coleman นะคะ ก็มีทั้งหมด สาม สีนะคะที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สี olive ที่เฟย์นั่งอยู่นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ สินค้านี้นะคะสามารถรับน้ำหนักนะคะได้ถึง แปดสิบกิโลด้วยกันเลยนะคะ พี่สามารถนั่งนะคะ หรือว่าพกพาไปไหนก็ได้สะดวกสบายนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะแล้วก็นั่งได้สบายนะคะ พี่สามารถพกพาได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็วิธีการจัดเก็บนะคะ จัดเก็บง่ายนะคะ แค่นี้เองพี่พับนะคะ น้ำหนักตัวสินค้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็รับน้ำหนักได้ สองจุดสอง กิโลนะคะ ตัวนี้ก็การจัดเก็บของเขานะคะ ก็จัดเก็บง่ายแล้วก็ถือนะคะ เบาด้วยนะคะ พี่พกพาได้สะดวกสบายเลย นี่ค่ะ มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ มีสีแดงนะคะ แล้วก็สี olive นะคะ ด้านนี้เลย แล้วก็เป็นสีเทาค่ะ มีทั้งหมด สาม สีค่ะ วิธีกางนะคะก็ง่ายค่ะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ แค่นี้นะคะ เราไปที่ไหนนะคะ เราก็มีแค่เก้าอี้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็สามารถนั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะ ไม่ต้องแบบนั่งกับพื้นดินให้เจ็บตูดนะคะพี่ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เฟย์ก็ขอฝากนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ของร้าน Outdoor Life Shop นะคะ กดติดตามนะคะ หรือว่ากดเข้าไปที่เพจนะคะ ล่าร้านของเราก็มีนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ ในห้างฮาร์ดแวร์เฮ้าส์นะคะ สาขาโรจนะนะคะ ร้านเราจะอยู่ข้างในเลยนะคะ ก็มาได้นะคะ มาเลือกซื้อสินค้าหน้าร้านได้เลยค่ะเฟย์ก็ขอฝากไว้คำคมหนึ่งนะคะ ถ้าบ้านพี่ไม่มีเก้าอี้นะคะ ก็มานั่งข้างๆน้องได้นะคะ
แค่นี้